1 วันนัตตี้กับลี่จะมาพูดภาษาอังกฤษกันปกติแล้วเนี่ยเราสองคนไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษ
โอเค
โดยเฉพาะคุณแฟนนะคะ คือแทบไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย แล้วนางก็ไม่มีความมั่นใจด้วย ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดภาษาอังกฤษกัน และเราก็จะลองมาเป็นชาวต่างชาติด้วย มาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาพูดภาษาอังกฤษครับ
เราจะมา speak English นะคะทุกคน1วันนะคะ โดยที่เราคือยังไงเราจะเป็นชาวต่างชาตินี่หรอ
เธอว่าเขาเหมือนชาวต่างชาติปะ
ไม่อะ ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนก็แย่แล้ว
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเป็นชาวต่างชาติ1วันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปใช้ชีวิตกันวันนี้เราจะไปเอเชียทีกันนะคะ ก็คือเราอาจจะพูดภาษาอังกฤษทางคลิปเลย
แต่เขาพูดไม่ได้นะเธอต้องสอนเขาด้วยนะ
โอ้ยเธอคะเธอก็พูดไปเถอะภาษาอังกฤษมันจะไปยากอะไรเอ้าอะไรวะคิดเองนะคอนเทนต์อะงงว่ะ
เออไม่ต้องไม่ทำแล้ว <laughs> คิดเอง
ตอนนี้นะคะเราก็ได้กล้องใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เรามีกล้องในช่องแล้วนะคะ เย้ Are you happy?
I'm happy.
You're not happy, you are overfly. ดูดู
อะไรอ่ะ
ดูดูทำหน้า ก่อนที่เราจะออกไปวันนี้นะคะ ก็คือเราจะมาอัปเดตนะคะว่าล็อตเสริม มาแล้วเมื่อวานนะคะ เรามีการขายใน 99 ไปนะคะ ก็คือ 2 ชั่วโมงออกไป 100 บ้านแล้วนะคะล็อตนี้เราเอามาแค่ 250 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะหมดหรือไม่หมด เพราะเมื่อวานอะเปิดตัวได้ 2 วันออกไป 100 บ้านแล้ว ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ใครที่ได้ดู TikTok เรานะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เราก็ได้มีตากล้องเรียบร้อยแล้วเราได้เปิดตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ ทำตัวให้มันสดใสหน่อยได้ปะฮะ ไหนเอาดูตัวอย่างคนที่สดใสดิ สดใสทำยังไง เศร้าอ่ะ ทำไมชีวิตเขาต้องมีแต่คนแบบนี้วะทำไมชีวิตเขาต้องมีแต่คนที่แบบเป็น
มีปัญหาใช่ปะ
introvert วะ
เออดีแล้วไม่มีคนแย่งเธอพูดอ่ะ
บางทีแย่งพูดบ้างได้มันเหงา เราถึงเอเชียทีคแล้วนะคะทุกคน เธอพูดดิภาษาอังกฤษอะ
Hello,
อะไรอีก
my name is Holy.
Let's go
<laughs>
เป็นการเปิดที่ยมมาก My name is Holy ถ้าเกิดจะเอาเป็นแบบฉบับแบบนักเรียนห้องเรียนใช่ไหมอาจจะเป็น Good afternoon teacher
I'm fine, thank you. And you?
เออ นั่นแหละครบสูตร โอเค let's go. Now we're at Asiatique. Hey,
Hey.
how do you feel?
<laughs>
How do you feel?
อะไรนะ
How do you feel?
เอา good good
Good. What about you?
good โอเค
ไม่ได้ถามเธอ I asked my brother.
โอเค
Okay. What about the weather?
เออโอเค good.
Not good. It's just raining.
I like rainy.
You like raining?
Yeah.
Yeah. Long.
What you want to eat?
I don't know what I wanna eat,
I want eat noodle.
but you wanna eat noodle?
Yeah. ก๋วยเตี๋ยวเรือ
No, you cannot say ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
โอเค โอเค
You have to say noodle boat. Let's find something to eat.
Noodle boat.
Okay.
ชัวร์
No, I'm not sure. You sure?
เธออะไรชัวร์
I'm good person.
เออ เออ
กินอะไรกันดี
กินก๋วยเตี๋ยว
กินอะไรกันดี
ก๋วยเตี๋ยว
อะไรวะ
เนี่ยเดี๋ยว
Wow, a lot of people.
อืม
I wanna play that one.
อ่าเออ
Is it okay? I wanna play.
I no money.
Go home.
<laughs>
Hi. What?
บู
What do you want?
บู
บูอะไร บูอะไร
ทำไม
Hold my hand like this. Hold my hand.
Hold my hand.
เออ
มือที่บ้าน มือที่บ้าน
ใช่ เฮ้ยทำไมเธอเก่งวะ เพราะมันอะไร hold my hand.
เออ Hold my hand มือที่บ้าน
เออ So good. Your English is very good.
โอ้ thank you.
Oh, this place. Yeah, finally.
Oh, no, no, no.
No?
Cannot pet you cannot go.
เธออย่ากวนตีนได้ปะ
<laughs>
มัน cannot pet you cannot go อะไรก่อน
ไป
Okay, let's find something to eat. This is like Thai food.
Yeah.
And yeah, we have to find something to eat now. I think first we have to like, oh, we have to go there. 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 Where you go? There. อันนี้สแกนได้ไหมคะ
สแกน
เป็นเงินสด
ต้องเป็นเงินสดตรงไหนมีตู้ ATM คะ
มีอยู่
Okay, now we don't have any cash. So
Go ATM.
go to ATM ก่อนตอนนี้ Where is ATM?
I don't know.
So you have to ask someone.
ต้องถามใครสักคนใช่ไหม
Yeah.
เออต้องถามว่าอะไร
Where is ATM?
อ๋อโอเค โอเค Sorry, where is ATM?
ATM?
อืม
Here. You see ATM?
อ่ะอ๋อโอเค thank you.
Thank you. ว้าว มันเดินยืดอกเลยว่ะ I have to tell you guys that I'm not good in English grammar, but I love to speak English.
เออ เออ อืม
So if I have something wrong about grammar or vocab, it's fine.
อืม
Just talk. Okay, now we found ATM.
แปลว่า อะไร มีไหมมีไหม
Yeah. Bye. And this is my brother. Hi.
ไอ
Actually, he's good. How can I say, like, he's good in English or he's good at English? How?
I forget. I forgot.
You forgot? What do you feel that you have older sister like me? How you feel?
I feel happy. I feel happy.
Really? Look at your face. You're not happy.
Happy.
What about you? How do you feel that you like how do you feel about our relationship?
โอเค
แค่โอเคใช่ไหมเออดี
แปลว่าอะไรไม่รู้เลย
Okay, now we're walking where? Where? I think we should go this way. Oh!
โอ้
Oh my god!
ชิบะ
Dog! A dog! Hello! Hi! Hi! Look at you! Oh, so cute! Hey, bye bye!
Look at him.
So cute!
So cute.
ไม่พูดอะไรสักคำเลยกลัวคนจับได้ว่าเป็นคนไทย Finally! So hungry.
ไปโอ้
Go go. Okay, we're back here again. Now we have money.
500 บาท Thank you.
We got it. You have to order in English language.
Yeah.
Okay.
เออ
Do it. English language here
อ่า
so you can read it
Yeah.
and order.
อ่า
Okay. Let's do it. เร็ว กลับไปนอนรอที่บ้านนะ
ผัดไทย with ชิม one how much?
<laughs> How much? พี่เขาบอกก็150ไง เขียนอยู่เนี่ย Thank you.
Thank you.
We'll be back.
อ่า
Okay.
You should.
My turn. Hi. Hi. I want to eat, is it chicken or pork? Chicken noodle? No pork? Ah, it's halal food court.
อ๋ออ๋อ
Ah, so
Only chicken.
only chicken.
อ่า
Okay. อร่อยไหมคะ <laughs> เอาบะหมี่เหลืองค่ะ I want บะหมี่ yellow.
อ่า
คุณป้ามีต่างชาติมาเยอะไหมคะ แล้วแต่แสดงว่าคุณป้าก็ต้องแบบ speak English เก่ง
อืม
Wow, so good. ขอบคุณค่ะ Thank you เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ
เก็บบิลไว้ด้วย
โอเคปะถือเอง เดี๋ยวต่อมาเป็นตากล้องแล้ว You have to speak English too because this is our mission. What you want to eat? Choose something. You trying to find something <laughs> and here we are. ก็สั่งดิ ทำไมอ่ะ ไม่สั่งเองอ่ะ ทำไม จะเรียนแบบไอลี่หรือไง ชีวิตเหมือนมีลูกสองคนอ่ะ
ถ้าอยากกวนตีนได้ว่าเอออย่าพลาดพิง
เอาอะไรนะ หนูกับข้าวไหนอร่อยกว่า อุ้ย ร้านนี้นะคะทุกคน มูน่าคิทเช่นต้องมาแล้ว อร่อยเนี่ย
โออิชิ
food court ที่นี่ราคายังไงเธอ อย่างที่เรากินกันเนี่ยประมาณเท่าไหร่
อย่างของเขาอ่ะ150ของเธออะก๋วยเตี๋ยว120ของนาโนประมาณ150
จุก
ถ้าจุกๆก็คือ3คนประมาณ500
ๆแต่อร่อยเนาะ
รวมน้ำรวมทุกอย่าง500
Hey, you have to speak English.
Yes.
ก็คือพูดแค่ yes, no, okay, how much, thank you, hi.
I Hi.
Hi. น้องบอก I am คนไทย Hi, you wanna sit with us? You wanna sit with us?
Where you come from?
<laughs> น้องมอง
Sorry, where is toilet? Where is toilet?
Over there.
อ๋อโอเคโอเค thank you. Here.
Ah, that way. ขอบคุณนะคะ Hi, is it low fat? Low fat ice cream. Low sugar. What it's called in Thai? ดูคาติม ดูคาติม มันคือไอติมใช่ป่ะคะ <laughs> เอาไอติมก็ได้ค่ะ เอารสไหนไม่อ้วนคะ เขาคงทำไมไม่พูดภาษาไทยตั้งแต่แรก Ice cream. It's ice cream low fat. Let's eat.
อันนี้คือธงประเทศอะไรเขาถาม
Let's try. ใครถาม
เขาว่าถาม
ถามเป็นภาษาอังกฤษ
What is ธงชาติ
It's
<laughs>
Japanese flag. ใช่ปะวะ Japan flag.
No เออ yeah ใช่ Japan Japan
อืม Good taste. Wow. Yummy. เขาเป็นอะไรอ่ะ What's wrong?
เชื่อแหละ
What's wrong with you? Where are we going?
เออเฮีย
เธอด่าน้องเหรอ
ไม่ใช่ ใน
I wanna play this.
I don't have money.
โอ้ย No money ตั้งแต่เปิดคลิปยันจบคลิป งานช่วยเข้าทีค่ะ สปอนอะสปอนช่วยเข้าทีค่ะ จะได้มีเงิน I want money.
เออ
What is called?
Horse.
ฮะ
Horse.
สรุปจะ hot หรือจะ horse?
Horse.
จะ hot หรือจะ horse?
Horse.
อันนี้คือ horse
Horse.
ไม่เธอจะสื่อทำไมเป็นคนญี่ปุ่นหรออ่ะเป็นคนญี่ปุ่นเลย
ไม่ก็พูดตามเธอไง
Horse.
Horse
Horse.
ก็ horse ไง
Horse.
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 Give me money. I wanna shopping, please.
โอเค
Yeah.
You pay.
Go home. Give me your money quickly.
Quickly.
<laughs> Oh, you're so เปล่าอ่ะ 15 บาท ไม่เป็นไรค่ะ ก็เอา ไม่มีตังค์ Oh, you're gonna love this.
No.
Never knew that it could be.
เอาอีกแล้วมาทุกที
I want one.
1 บาท โอเค I have
<laughs> He's gonna pay me now.
One token 10 บาท
Yeah, finally we got it. Okay. I want Kuromi. Okay.
I want shark.
I want Kuromi.
โอ้ย
Hold it for me. Okay, let's do this together. Wow.
โอ้ยไม่ได้เรื่อง เอ้า
We have to make video contents here.
I want go home.
Goes here. Okay,
Go home.
let's do this. กลัว อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เธอช่วยทำให้มันดูกลัวหน่อยได้ปะ
กลัวจังเลย เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจ
เฮ้ย เอาจริงน่ากลัวอยู่เด้อ
ใช่
ไอช็อตที่มันแบบว่าคลานมาเธอ
โอ้ เออ ตกใจอยู่
ตกใจอยู่ So fun and so scared. It's a ghost game นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเขาจะเดินตามเราไหม ก็คือไม่ตาม อ่ะเดี๋ยวลองเดินมาไกลอีกนิดนึงว่าเขาจะตามเราไหม ก็คือไม่ตาม You want something?
I want someone.
ไปหาเอาแล้วกัน
<laughs> Item ไง someone เนี่ย item
จำวันอะไรไม่มีไม่มี
someone แปลว่าบางคนไม่เหรอ
ก็ใช่ไง มันบางคนไง
แล้วถ้าเกิดบางสิ่งอ่ะ
Something ค่ะ
อ๋อ I want something โอเค
You want something?
I want something.
What do you want?
เนี่ย
Shirt?
No.
Where?
เออเสื้อ
Where?
เสื้อ
Where?
<laughs> I don't know.
สรุปก็คือเราไม่ได้อะไรกลับบ้านนะคะ You don't want anything?
I don't want anything.
You don't want anything. Okay, so let's get home.
I think we go home.
We go home. Okay.
Okay.
Go by grab a taxi.
Okay, bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ Mission complete เย้ก็คือวันนี้นะคะ เราตั้งใจจะมาพูดภาษาอังกฤษกันนะคะ หลักๆเป็นเพราะอะไรเธอบอกคนดูทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษด้วย
เพราะว่าเราอยากให้สนับสนุนให้ทุกคนกล้าพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติ
เช่น
Where you going?
และ
I love you.
<laughs> I love you ใคร
You ไง
อย่าให้รู้นะอยู่ใครอะดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ประกาศให้โลกรู้ค่ะว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำแค่ TikTok นะคะ ตอนนี้เราทำ YouTube แล้วด้วย Thank you for watching, and today we're so happy to speak English to people.
แล้ว
So if we have mistake, please forgive us. อยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนก็พิมพ์บอกไว้ใต้คลิปได้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
bye bye. Good morning.
Teacher
How are you?
going
อะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน
นู้นไปโบกแท็กซี่นู้น เมื่อกี้ไม่ให้เล่นอ่ะ ไป รักกันมากก็ไปโบกแท็กซี่